ทาดา product ใหม่ออกมาแล้วนะคะ Doctor Kate Propolis Mouth Spray นะคะ Propolis เนี่ยเป็นสารสกัดจากรวงผึ้งนะคะ มันมีงานวิจัยเยอะมากเลยสำหรับ Propolis ว่ามันสามารถต้านเชื้อต่างๆ ได้ เช่นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย จุลชีพใด ๆนะคะ รวมถึงการลดการอักเสบด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งรวงผึ้งอะไรเกี่ยวกับผึ้งผึ้งเนี่ยมันลดการอักเสบใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะฆ่าเชื้อในลำคอ ฆ่าเชื้อในช่องปาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฆ่าเชื้อในช่องปาก มีการติดเชื้อในลำคอ หรือว่าไอ หรือว่าคนที่ใส่แมสแล้วมันหมักหมม ในแต่ละวันในระหว่างวัน คนที่สูบบุหรี่ ลดอาการที่มีกลิ่นปาก และลดการอักเสบในช่องปากได้นะคะ เหมาะสำหรับทุกคนเลยที่ก็สามารถจะฉีดได้แบบนี้ สดชื่นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ มีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์นะคะ มันก็จะแบบเย็นๆ ก็เลิศอยู่นะคะ Doctor Kate Propolis Mouth Spray ค่ะ